ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับตอนนี้มายืนอยู่ที่หุบเขาเลยนี่ครับเขาเรียกว่าเขาแยงอ่าผมจะพามาชมพื้นที่มาเที่ยวกันนะครับกับพื้นที่สวยๆหลังภูเขาแต่ใกล้ตัวอำเภอ ผมอยู่ที่อำเภอห้วยกระเจานะอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนชมผมเพลินๆก็ได้ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับชมเพลินๆที่เห็นเสาอากาศสูงๆนั่นน่ะห่างกันเนี่ยประมาณสักสองกิโลนะครับที่ว่าการอำเภอห้วยกระเจานะครับที่ว่าการอำเภอห้วยกระเจาอำเภอ <laughs> อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีเออมั่วแล้วผมขึ้นมาก็มั่วแล้วผมจะพามาชมที่แปลงนี้ดูวิวดิที่แปลงนี้โฉนดคุดแดงนะสิบเอ็ดไร่หนึ่งงานนะครับสิบเอ็ดไร่หนึ่งงานสองล้านหนึ่งนะครับสองล้านหนึ่งนี่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้ข้อมูลที่ละเอียดเลยนะ สองล้านหนึ่งเนี่ยเป็นคุดแดงนะครับสองอ่าสิบเอ็ดไร่หนึ่งงานเนี่ยหันหน้านะโอ้โหหุบเขาเยอะข้อเสียมีนะครับข้อเสียถนนมันไม่ค่อยดีนะครับน้ำไฟอยู่ใกล้ๆแล้วกัน ข้อเสียก็มีข้อดีก็มีเยอะแต่ข้อดีจริงๆคือมันใกล้เขานะภูเขาอันนี้เขาเรียกว่าเขาแยงนะครับเขาแยงเป็นเขาที่โดดเด่นอยู่ลูกหนึ่งที่ ห้วยกระเจานะครับห้วยกระเจานี่ห่างจากกรุงเทพนะเซ็นทรัลเวสเกตที่ผมจับนะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสองกิโลนะครับห่างจากนครปฐมประมาณเก้าสิบกิโลนะครับ ห่างจากตัวจังหวัดกาญนี่ก็ประมาณสักสี่สิบกิโลห้าสิบกิโลประมาณนี้นะครับแต่มาจากกรุงเทพเนี่ย มันส่วนใหญ่จะใกล้กว่าใกล้กว่าหมายความว่าส่วนใหญ่นะคนไม่ได้มาจากเมืองกาญมาซื้อหรอกมาจากกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นผมจะอ้างถึงกรุงเทพ หลักหมุดอะไรมีครบนะครับโฉนดครบถ้วนเดี๋ยวดูทางเข้าก่อน กิโลครึ่งรับได้ป่ะอย่างเงี้ยเนี่ยกิโลครึ่งนะครับถนนกว้างนะตรงนี้มันแคบเพราะมันมีร่องน้ำกิโลครึ่งเป็นอย่างเงี้ยนะครับน้ำไฟอยู่ข้างหน้านู้นน่ะตรงตรงใกล้ๆกับทางโค้งน่ะยืนตรงนี้เห็นเสาไฟนะครับ เก็บน้ำอยู่นะนี่ดูน้ำก่อนก่อนดูที่นี่ต้องดูทะเลถลายกับผมก่อนนะครับ เนี่ย น้ำนี่คือน้ำฝนนะครับไม่ใช่คลองไม่ใช่แม่น้ำไม่ใช่อะไรทั้งนั้นน้ำฝนฝนตกก็เก็บน้ำได้ นี่บรรยากาศเป็นไง แปลงนี้เหมาะกับมาซื้อเก็บนะจะมาปลูกบ้านมันจะดูเงียบๆนิดนึงนะครับ ห่างจากสี่เลนอย่างที่บอกสี่เลนเลยนะเข้ามาประมาณกิโลกว่าๆนะครับ โรงพยาบาลสถานีตำรวจนะครับสองกิโลนะที่ว่าการอำเภอสองกิโลนะห่างอะนะ ที่เราเริ่มจากตรงนี้ที่เป็นสีชมพูเนี่ยอันนี้ผมมาปักไว้เองกับมือเลย หน้ากว้างเนี่ยประมาณสักสี่สิบเมตรนะครับลึกเข้าไปเนี่ยประมาณสัก เอ่อ สายสี่ร้อยเมตรได้นะครับ ได้สี่ร้อยเมตรได้เพราะมันสิบเอ็ดไร่กว่านะครับ หมุดมาอยู่ตรงนี้เนาะเขากบดินไปไหนแล้วล่ะเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละเนี่ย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 ขอโทษนะฮะ เห็นหลักอันนี้ไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยขอโทษนะฮะใช้ใช้ไม้เขี่ยนิดนึงเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ เห็นหลักแม่นี่ไปเนี่ยเห็นไหมทิมเคาะเนี่ยอ่าหลักอยู่ตรงนี้อ่าเพราะเพิ่งรางวัดได้ไม่นานไงแปลงนี้รางวัดให้แล้วนะครับแล้วก็ตรงไปเลยตรงไปเลยได้หุบเขาอย่างนี้เลยนะ ข้างหน้าที่เรามีบ่อมีบ่ออยู่ลูกหนึ่งนะครับก็ขุดไว้นะครับจริงๆตรงนี้มันก็เป็นบ่อแล้วเขากลบให้เรียบร้อยแล้วไปข้างๆทะเลถลายทะเลถลายนิดนึงนะไร่ละแสนเก้า นะครับมีหลายแปลงเลยเนี่ยอันนี้อย่างเช่นอันเนี้ย แปดไร่นะครับอันนั้นก็สองไร่สองไร่สองไร่ไปเรื่อยๆไร่ละแสนเก้าสองไร่ก็สามแสนแปดนะครับพูดแค่นี้พอเดี๋ยวแปลงนี้งอนพูดถึงแปลงนี้ต่อเฉลี่ยก็ไร่ละแสนเก้าอ่ะเฉลี่ยนะครับไร่ละแสนเก้านะครับมันสิบเอ็ดไร่หนึ่งงานก็ยกแปลงสองล้านหนึ่งแล้วกันนะครับผู้ขายฟรีค่าโอนคือออกค่าโอนให้เออ แปลงนี้รังวัดแล้วนะครับ นี่เข้าไปมันก็ไปได้อีกเยอะแต่ถนนมันไม่ค่อยดีนะครับถนนดีมาสุดเขตเราอะ นี่มาถึงตรงนี้ไปถึงตรงธงที่ปลิวไสวเนี่ยนะแล้วก็เข้าไปโล่งเลยเดี๋ยวผมพาเดินใจเย็นๆนะครับ มันจะห้อมล้อมด้วยภูเขาอะใครชอบภูเขาก็ต้องแปลงนี้นะครับเหมาะกับ ทำการเกษตรปลูก อย่าเรียกว่าปลูกบ้านเลยปลูกต้นไม้ทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันได้มันได้ feel อารมณ์แห่งความคนชอบภูเขานะบางทีติดภูเขาเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่จะสวยนะไปอยู่ตีนภูเขาเงี้ย มันอับนะครับมันอับลมแทบไม่พัดเลยอะไฟป่ามาบ้านท่านก็หมดอะใครไปปลูก ใกล้ๆมากนะฮะอันนี้พูดลอยๆนะครับเดี๋ยวคนมีบ้านใกล้ภูเขาจะบ่นผมนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวไปดูหลักตรงนี้ก่อน แปลงนี้นี่ภูมิใจนะ ปักธงเองทุกผืนครับ ปักเองหมดเลยนะครับ <laughs> ปกติไม่ได้ปักครับให้คนอื่นปักให้ นี่นี่นี่ผมถึงรู้รายละเอียดไงฮะ นี่นะที่ธงปลิวอยู่นะ อยู่ตีนธงอะ หลักอะนะมันต้องลงไปข้างล่างรู้สึกว่าตรงนี้ผมจะเคยกิ้งลงไปแล้วแต่ไม่ร่วงน้ำอะนะฮะ อ่ะเดี๋ยวดู feel นี้กันดูซิสองล้านหนึ่งมันเป็นยังไงนี่ ได้ได้บ่อน้ำตรงนี้ข้างหน้านะครับ ดินมันจะสไลด์นิดนึงนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งขุดบ่อนะครับ ให้ให้ดูภาพภาพโดยรวมนะครับ อ่ะไปจากตรงนี้เนี่ยจากธงปลิวไสวเนี่ยเนี่ยนะตรงเข้าไปเลยสี่ร้อยเมตรเราไปเดินดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเอาไปทำอะไรได้บ้าง ดินส่วนใหญ่จะเป็นดินดินร่วนปนทรายนะครับ ร่วนปนทราย แม่น้ำหนองคลองบึงอะไรไม่มีนะครับแปลงนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเลหกสิบหกเมตรนะครับหกสิบหกเมตรผมจับแอปพลิเคชันนะนะ บอกไปแล้วประมาณสี่สิบคูณสี่ร้อยเมตรประมาณนะครับแล้วก็ห่างจากกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่ากิโลนะครับนครปฐมประมาณเก้าสิบกิโลนะครับ หันหน้าทางทิศ ที่ออกถนนนะทิศทิศตะวันออกอ่าอันนี้ให้ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อน ให้ดูหุบเขาผมรีวิววันที่ห้าสิงหาคมประมาณบ่ายสามนะนี่คืออากาศบ่ายสามนะครับ อึมครึมมาก เนี่ยตรงไปเลย ตรงไปง่ายๆยันชนพุ่มไม้อะยันชนป่า เดี๋ยวผมพาเดินดู ใครจะซื้อแปลงเล็กๆก็ได้นะ <laughs> พยายามจะเชียร์สำหรับคนที่จะซื้อแปลงเล็ก แปลงนี้ผ่อนได้นะครับผ่อนได้แต่ประมาณสี่ สี่ สี่เดือนนะครับเอาง่ายๆเลยเดือนละห้าแสนนะพูดง่ายๆแบบหยาบๆเลยเดือนละห้าแสนเดือนที่สี่ โปะพร้อมโอนนะครับไม่ต้องไปอ้อมค้อมอะไรมากนะครับอันนี้เจ้าของอ่าให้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 สิทธิตรงนี้มาช่วยกันนะครับช่วยกัน ไม่มีดอกเบี้ยนะครับแต่บางคนบอกเอ้ยถ้าไม่มีดอกเบี้ยซื้อสดก็ลดอ๋อไม่ลดครับราคานี้แหละครับต่างกันยังไงล่ะระหว่างซื้อสดกับเงินผ่อนราคาเดียวกัน ซื้อสด ได้โฉนดกลับบ้านวันนั้นนะครับได้โฉนดกลับบ้านวันนั้นจะทำอะไรก็ทำไปเสียเงินแล้วนี่ตั้งแต่บาทแรกนะฮะตั้งแต่บาทแรกจะเอาไปทำอะไรก็เอาไปซื้อผ่อนมันก็เท่าราคาซื้อสดแหละดอกเบี้ยไม่มีแต่กว่าท่านจะได้โฉนดไปก็อีกสี่เดือนนะครับได้แค่สัญญากลับไป ชัดเจนไหมครับสดกับผ่อนต่างกันตรงไหนถ้าผมไม่พูดเดี๋ยวผมก็จะเจอซื้อสดลดราคาอีกหน่อยอ๋อเท่านี้แหละครับ เขาขายเท่านี้แหละครับ อันนี้ชัดเจนเลยครับ ดินเนี่ยเพิ่งไถนะเขาเพิ่งไถเดี๋ยวหลายคนมองเอ๊ะแถวนี้มันทำไมแห้งแล้งนะเป็นทะเลทรายหรือเปล่ามองไปเนี่ยมีแต่ ดินแดงๆเขาเพิ่งไถครับเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนะฮะข้างหลังเขาไม่ได้ไถนะครับอันนี้เพิ่งไถได้ไม่ถึง สองสาม อาทิตย์นะนะมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับ บางครั้งผมให้ข้อมูลเชิงดักคอนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นโอ้โหแล้งบุกอะไรไม่ได้เอาลดไม่สักสามสี่แสนสิอะไรจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นไหมเห็นเห็นเห็นเสาเสาเขาเรียกเสาอากาศเสาสัญญาณเยอะๆไหม การประปาการไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นทั้งหมดเลยนะครับศูนย์ราชการของห้วยกระเจาอ่ะนะ ห้วยกระเจาเป็นอีกหนึ่งอำเภอนะที่อยู่ติดกับอำเภอบ่อพลอยผมว่าบ่อพลอยเนี่ยคนรู้จักเยอะกาญจนบุรีอ่ะเพราะว่ามันเป็นแหล่งอัญมณีนะครับพลอยนะครับพลอยที่สวยนะครับชื่อมันก็บ่งชี้อยู่แล้วบ่อพลอย ห้วยกระเจาเป็นอำเภอหนึ่งที่เป็นทางผ่านนะครับจากกรุงเทพไปสู่อำเภอบ่อพลอยนะครับมันอยู่อำเภอติดกันนะครับจากนี้ไปบ่อพลอยก็ยี่สิบกิโล แต่ถ้าผมพูดว่าอำเภออู่ทองสุพรรณนี่หลายท่านรู้จักใช่ไหมล่ะห่างจากเนี่ยยี่สิบเจ็ดกิโลเออ พูดกันอย่างเงี้ยนะฮะแปลงนี้ห่างจากสุพรรณประมาณหกสิบกิโล พรุ่งนี้ ตรงนู้นมีเก้าล็อกนะ แบ่งขายไปแล้วสามล็อกนะครับพรุ่งนี้จะไล่โอนนะครับ พรุ่งนี้ก็มาแถวนี้อีกที่ผมมาวันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจมารีวิวอันนี้หรอกผมตั้งใจจะไปที่สำนักงานที่ดินเพื่อเตรียมการโอนในวันพรุ่งนี้นะครับขากลับผมก็แวะเป็นผลพลอยได้นะครับ อ่ะเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมข้างหลังมันเขียวเพราะข้างหลังเขาไม่ได้ไถนะครับ อันนี้จะขุดบ่อเก็บน้ำก็ข้างหน้าก็เห็นแล้วว่ามันเก็บน้ำได้แต่ถ้าเจาะบ่อบาดาลก็ลึกหน่อยนะประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ เมตรขึ้นนะครับเพราะมันเป็นที่สูงสูงกว่าระดับน้ำทะเลตั้งหกสิบกว่าเมตรอะ น้ำไม่เคยท่วมนะครับ เอาเลยเลยอยากถามอะไรก็ add ไลน์มา S I B O Y เลขแปด ไอ ดี ผมนะ S I B O Y เลขแปดนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ เห็นไหมมาตรงนี้โล่งไหม จริงๆเขาว่าสวยแต่อากาศมันอึมครึมกล้องผมมันก็เลยอึมครึม เห็นไหมเห็นภูเขาลูกนี้เนี่ย แถวเนี้ย คนที่เป็น เอฟ ซี ผมอาจจะได้เห็นภาพอย่างนี้อีกเยอะครับเห็นบ่อยด้วยเพราะอะไรมันมีหลายแปลงติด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 กันหมดเลยอ่ะนะครับมันมาหลายหลายหลายเวอร์ชันแน่นอนนะครับ คนที่เป็น เอฟ ซี เนี่ยคงเคยเห็นนะผมขับรถพามาแล้วจากที่ว่าการอำเภอนะครับ แปลงนี้ใครชอบกดเลขหนึ่งให้ผมหน่อยนะใครชอบนะครับ ใครชอบใจก็กดเลขหนึ่งให้หน่อยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับช่วงหลังผมก็ต้องพัฒนาตลอดนะครับเพราะว่าโอ้โหทั้งนักก๊อปปี้แล้วก็คู่แข่งเยอะคู่แข่งไม่มีปัญหาแล้วครับสนุกดีออกทำงานช่วยกันสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับผู้บริโภคผู้บริโภคมีประโยชน์ในการเลือกนะครับแต่นักก๊อปปี้นี่น่ากลัวครับก๊อปยันเสื้อยันหมวกยันแว่นนะครับ ก๊อปยันเกือบชื่อครับ <laughs> บางทีก็ตกใจเหมือนกันครับเฮ้ยนั่นกูเปล่าวะเนี่ย <laughs> พูดกับตัวเองนะ บางทีมันโอ้โหเยอะจริงๆครับ อ่ะเริ่มเข้าสู่สภาวะที่สีเขียวแล้วนะ แถวนี้เป็นพื้นสีอ่าเป็นพื้นที่สีเขียวจริงๆนะครับ ทำอะไรได้หมดอะอย่าทำโรงงานอุตสาหกรรมแล้วกันพูดง่ายๆ มาปลูกบ้านแถวนี้เหรอท่านก็จะปลูกก็ไม่ว่าอะไรนะ เนี่ยเห็นไหมตีนภูเขาเนี่ยคือสี่เลนเลยนะฮะตีนภูเขานั้นมาไม่รู้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูตรงท้ายก่อนแล้วค่อยค่อยซูมกลับมาแล้วกัน ท่านเห็นธงไหม ชมพูเต็มเลยไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะปลิวกันเต็มเลยนั่นแหละแบ่งล็อกนะครับ น้ำไฟไม่ได้เอาเข้าให้นะครับขายตามราคานะครับต้องดักทางอีกบางคนบอกเอ้ยน้ำไฟไม่มีถนนไม่ดีรถอีกอ๋อเขารู้ครับเขารู้ตัวว่าน้ำไม่มีไฟไม่มีถนนไม่ดีเขาถึงขายราคานี้ครับจบครับ อ่ะตรงไป แต่ผมอาจจะเดินไม่สุดนะไม่อยากไปเหยียบย่ำ ต้นไม้เขานะครับตรงไปเลย ยันพุ่มไม้ ธงสีชมพูอยู่ตรงพุ่มไม้นะครับตรงไปเลยจากนี้ไปอีกสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะ ผมเดินมาแล้วเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบเมตรกว่าๆนะ เนี่ย นี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้นี่ แนวมาอยู่นี่นี่นี่กึ่งกลางภูเขาเลยนะครับ ใครที่ชอบที่ภูเขานี่สะใจกันตรงนี้นะฮะได้บรรยากาศภูเขาห้อมล้อม ผมไม่ดูสิน้ำไฟมันเป็นอุปสรรคไหมมันก็เป็นนะก็บอกว่ามันมันไม่มีอะครับ ข้างล่างเนี่ยจะต่ำกว่านี้หน่อยหนึ่งนะนะข้างล่างมันจะลาบไปมันจะไหลลาบไปอย่างนี้ ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดูเส้นแบ่งเขตตรงนั้นอีกหน่อยหนึ่ง เป็นการรู้กันแล้วนะครับตรงมันเหมือนทรงมือถือทุกอย่างเอาง่ายๆอะครับด้านกว้างสี่สิบกว่าเมตรด้านยาวสี่ร้อยกว่าเมตรแค่นั้นเองไม่ได้พิสดารเลยแล้วก็ตรงมาแล้วก็ขึ้นมาแค่นั้นเองครับ จะมาแปลงนี้ผมบอกแล้วนะมาง่ายสุดคือนครปฐมกำแพงแสนนะครับพอมากำแพงแสนแล้วตรงมาที่อำเภออู่ทองก็ได้อำเภออู่ทองง่ายๆนะ อำเภออู่ทองสุพรรณบุรีนะแต่ยังไม่ต้องไปที่อำเภออู่ทองนะมันจะเขียนว่าอำเภอบ่อพลอยนั่นแหละมาทางนั้นแหละครับเส้นเดียวกันเลยบ่อพลอยกับห้วยกระเจาอ่ะนะ จากตรงนั้นมาก็ประมาณอีกสักยี่สิบกิโลก็ถึงนะครับตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างถนนสี่เลนนะมาอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะครับแต่ก็ดีมันเหนื่อยตอนสร้างนะครับสร้างเสร็จก็สบายแล้วล่ะ เดี๋ยว แปลงสิบ สิบเอ็ดไร่หนึ่งงานเนี่ยมันอยู่ติดกับแปลงแบ่งล็อกนะครับอยู่ติดกันเลย ใครอยากได้เพิ่มก็แล้วแต่นะราคาเดียวกันหมดละครับ นี่นี่มันมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึง แปลงนี้ผมค่อนข้างจะรู้ลึกรู้ดีรู้มากเพราะว่ามาสำรวจในในระดับหนึ่งเลยนะฮะ ไอ้ที่มีธงนี่ไม่เกี่ยวกับเรานะ ของแปลงล็อกเขานะ เฮ้มันอยู่เส้นตรงนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงนี้ทั้งหมดของเราอันนี้แบ่งล็อก นะครับ นี่ เนี่ยทั้งหมดนี่คือของเรา ตามธงชมพูไปเลยนี่คือเส้นแบ่งเขตตามธงชมพูไปเลยไปถึงป่าได้เหมือนกันเนี่ยไอ้สิบเอ็ดไร่เนี่ยเนี่ยสิบเอ็ดไร่หนึ่งงานเนี่ยลองดูชอบไม่ชอบอยู่ที่ท่านละกันนะครับที่ผมบอกว่าสองล้านหนึ่งเนี่ยก็ลองดูนะครับเตรียมมาเท่านี้ใครมั่นใจใครเชื่อใจมาชมก่อนระวังมาจำสองหมื่นนะครับประมาณสิบห้าวัน หลายครั้งอ่าหลายคนชอบเอาผมไปแปลสารในสิ่งที่ผิดบอกว่าเออใครจะชมจ่าย สองหมื่น ไม่มีไม่เคยพูดครับไม่เคยพูด แล้ว สองหมื่น เนี่ยนะครับวางประมาณสิบห้าวันไม่ใช่สิบห้าปีนะครับสิบห้าวันหลายท่านไปบอกเอ้ยสองปีได้ไหมวาง สองหมื่น มันมันมันไม่ตลกขนาดนั้นนะครับ วางแล้วไม่เอาไม่ได้คืนนะครับหลักการตลาดทั่วไปมีที่ไหนครับสมมุติว่าวางเดือนหนึ่งนะครับวันที่ยี่สิบเก้าบอกไม่เอาแล้วนะขอเงินคืนนะครับคิดถึงคนขายบ้างนะครับคนขายยี่สิบเก้าวันแทนที่เขาจะเสียผลประโยชน์เขาไปขายคนอื่นเขาก็ขายไม่ได้นะครับพูดกันตรงๆแบบแฟร์นะครับมันทีมันมีไงมนุษย์ตุกติกผมเรียกว่ามนุษย์ตุกติกนะครับเอาประโยชน์เข้าตัวบางทีมันก็น่าเกลียดกันไปนะครับอันนี้ไม่ได้ว่าใครไม่ได้กระแนะกระแหนใครพูดตรงๆครับ เพราะฉะนั้นหลักการมันเป็นเท่านี้นะครับว่าใครชอบ สองหมื่น บาทมัดจำนะครับสิบห้าวันโอนวันโอนเจอหน้าผมขึ้นไปก่อนเลย สองหมื่น แล้วท่านค่อยไปจ่ายกับผู้ขายทั้งหมดนะครับแล้วก็ยังไม่ต้องจ่ายด้วยจนกว่าชื่อในโฉนดจะเป็นของท่านผมการันตีด้วยอย่างนี้เลยนะแล้วแปลงนี้มันพิเศษคือเจ้าของให้ได้ประมาณสี่เดือนเนี่ยสี่เดือนนะครับทำสัญญากันนะครับแต่ไม่ได้วาง สองหมื่น แน่ถ้าสี่เดือนนะนะ ซื้อสดก็ประมาณ สองหมื่น ในการวางมัดจำสิบห้าวันนะครับแต่ถ้า แปลงนี้จะใช้เต็มโควต้าสี่เดือนก็ต้องมาคุยกันนะครับต้องมาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่ะตรงไปเรื่อยๆนี่จะให้พยายามให้ดูหุบเขานะ นี่ ไอ้แปลงนี้ประมาณแปดไร่กว่านะ โปรโมทไว้ก่อนโฉนดเดียวนะแปดไร่กว่านะครับราคาเดียวกันไร่ละแสนแปด นะครับอันนี้แปดนะครับ ไอ้สิบทำไมถามว่าเอ๊ะทำไมแปดมันดูมันสั้นกว่าสิบเอ็ดอ๋อหน้ามันกว้างครับหน้ามันเกือบ เกือบเจ็ดสิบแปดสิบเมตรอะครับ ไอ้แปดไร่เนี่ยมันกว้างกว่าส่วนไอ้สิบเอ็ดประมาณสี่สิบหลักการง่ายๆนะครับ คือบางทีผมพลาดไม่ได้ไงคำพูดผมพลาดปุ๊บนักวิชาการเข้าทันทีเลยนะครับ บางทีก็ต้องขออภัยบ้างมันมีบ้างนะครับเดินสดๆตากลมตากแดดบางทีมันมีบ้าง นี่หมุนตัว ไม่มีอะไรแล้วมั้งสนใจก็ลองดูนะฮะ B O Y S I ก่อนนะ B O Y เลขแปดเผื่อท่านชอบ นะครับจะติจะติงก็ได้นะครับ อย่าลืมนะใครชอบกดหมายเลขหนึ่งให้ผมหน่อย ไปส่งกันตรงถนนดีกว่าเพราะยังไงผมก็ต้องเดินไปตรงถนนอยู่ดีนะครับ คนขับรถไม่อยู่ครับคนขับรถไปเข้าห้องน้ำครับ ส่วนผม <laughs> ผมไม่ได้เข้า ปกติผม ผมก็เข้าห้องน้ำนะบางทีผมผมว่าจะแวะเข้าในป่าพูดตรงๆนะบางทีมันก็กระดากใจนะผมรีวิวนะครับอยู่กับพื้นที่แล้วไปเรียกเรียกภาษาชาวบ้านเนาะเรียกว่าไปฉี่แล้วกันมันมันกระดากใจ <laughs> ไม่ไม่เอาบางทีผมก็ต้องเขายอมเข้าปั๊มนะครับ หลายท่านก็คงจะเป็นอย่างเงี้ยนะมาทางไกลๆนะฮะผู้ชายมันทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ผมก็ดากใจไงผมรีวิวขายที่ดินแล้วไปไปทำอย่างนั้นมันรู้สึกไม่ดีอันนี้ความคิดเฉพาะตัวผมนะผมเลยไม่ค่อยไม่ค่อยทำอย่างนั้น นะครับ ช่วงนี้ถ้าใครติดตามในเพจนะครับ ติดตามในเพจผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับชื่อเพจเลยนะขายที่ดินราคาถูกโดยบอยเศรษฐีนาคราชก็จะมีการบอกบุญเรื่อยๆนะครับบอกบุญไม่ใช่เข้าไม่ใช่เข้ากระเป๋าผมนะ บอกบุญคือเข้ากระเป๋าวัดเอ้ยไม่ใช่เข้ากระเป๋าวัดพูดผิดทำบุญกับวัดเออทำบุญกับวัดนะครับส่วนใหญ่จะบอกบุญให้เรื่อยๆนะครับโดยที่ผมเป็นแค่สะพานบุญ ส่วนใหญ่ผมจะทำบุญกับโดยตรงที่เป็นชื่อบัญชีวัดนะนะถ้าไม่ใช่ชื่อบัญชีวัดใจผมก็ไม่กล้าเหมือนกันถึงแม้ผมจะทำบุญเรื่อยๆกลัวครับหลอนครับเจอมาเยอะครับ ชื่อบุคคลธรรมดาผมก็ต้องเช็คก่อนนะนะก็ลองดูแล้วกันนะครับ บอกบุญอันนี้บอกบุญนะครับเผื่อใครจะเข้าไปดูในการทำบุญได้บ้างนะครับวันหนึ่งผมจะทำอยู่ประมาณ สี่ห้ารอบนะครับผมก็หาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนั่นแหละนะครับไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวหรอกนะครับแต่จะทำบุญอยู่บ่อยๆในเพจนะนะก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะนะ ข้างหน้าสาธารณะนะครับ โฉนดอันนี้สาธารณะนะครับบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงตกใจกัน ไป นี่มีรถเข้าด้วย อันนั้นก็สาธารณะนะเป็นสาธารณะด้านข้างนะครับ ภูเขาจริงๆลูกนี้สวยนะเห็นเขาว่ากันเขาลงในรูปกันเหมือนภูเขาฟูจิอ่ะประเทศญี่ปุ่นนะครับมองไกลๆนะ ใกล้ๆมันมองไม่รู้เรื่องหรอก เสน่ห์แปลงนี้คือมันเป็นทุ่งโล่งกว้างแล้วก็ อยู่ใกล้ภูเขานะครับเสน่ห์ของแปลงนี้นะแล้วจำๆเลยคือแสงอาทิตย์ส่วนใหญ่บางทีมันขึ้นขึ้นทางทิศนี้นะครับทางทิศตะวันออกแต่มันไม่ได้ขึ้นหลังภูเขาแบบในละครอย่างนั้นหรอกครับเคยมาดูแล้วมันไม่ได้ขึ้นตรงนั้นนะฮะ มันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น ดินเนี่ยนะมันเป็นดินทรายอย่างที่บอกนะเอาจอบขุดนี่ โอ้โหสนุกนะครับขุดขุดง่ายขุดง่ายแต่ฤดูร้อนก็จะขุดยากนิดนึงดินพวกนี้เจอฝนนะครับหรือหลังจากพรวนจะขุดง่ายแต่ถ้าฤดูร้อนมันจะแข็งๆนิดนึงนะครับเป็นธรรมดาของดินประเภทดินร่วนปนทรายนะครับ ถูกแพงอยู่ที่ท่านแล้วกันนะนะครับช่วงหลังผมจะใช้คำว่าบอยเศรษฐีนาคราชขายที่ราคาแพงนะ นะครับผมไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะครับแรกๆผมถูกตลอดแล้วช่วงหลังก็เห็นใครจับอะไรหน่อยก็ราคาถูกราคาถูกผมก็เออไปดีกว่าไปแพงคนเดียวก็ได้ถูกกันไปเถอะนะครับมันคนเขาซื้อเนี่ยเขาไม่ได้ดูจากตัวอักษรหรอกนอกจากแรงโน้มน้าวนะครับเขาดูจากของจริงนะครับดูจากสถานที่จริงนะครับเพราะฉะนั้นถูกกันไปเถอะผมแพงดีกว่า อ่ะพอละถนนอยู่นู่นสีชมพูยังไม่ถึงนะ หมุนตัวอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับแปลงนี้สิบเอ็ดไร่ หนึ่งงาน ราคาสองล้านหนึ่งโฉนดคุดแดงหนึ่งผืนหนึ่งผืนนะครับอันนี้หนึ่งโฉนดนะครับสนใจลองดูนะครับแอสไซโทรหาผมก็ได้วันนี้ไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยนะครับจากผมบอยเศรษฐีนคราช อย่าลืมกดเลขหนึ่งให้ด้วยนะถ้าชอบไปแล้วครับสวัสดีครับ ไปดูปลาหน่อยดิ <laughs> มีปลาไหม ไม่น่าจะมี